สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับเช่นเดิมนะครับเราก็จะเจอกันในทุกๆเช้านะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็จะคัดมาห้าคู่นะก็จะมีหลากหลายลีกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศึกลาลีก้าสเปนนะครับศึกเอเรวิซีลีกของฮอลแลนด์แล้วก็ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกแล้ววันนี้ครับก็จะมีศึก เอฟ เอ คัพเตะอยู่หนึ่งคู่นะก็จะเป็นคู่ไฮไลท์ประจำวันนี้นะครับจะเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับเอเวอร์ตันนะครับซึ่งทั้งห้าคู่วันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มจากบิน วี วี ไอ พี นะมีทั้งบอลเต็งและบอลสเต็ปเช่นเดิมนะครับ บอลเต็งครับเมื่อวานมีสองคู่นะครับเมื่อวานเนี่ยคู่แรกก็จะเป็นบอลเต็งคู่ของอาดาน่าจะเจอกับอีสตันบูสปอร์นะครับซึ่งเป็นลีกตุรกีนะบอลเต็งบินนี้ผมกดไป ห้าหมื่น นะก็บินนี้กินมาเต็มเนื่องจากอาดาน่าชนะไปถึง หกศูนย์ นะครับซึ่งคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนแล้วก็ไปที่คู่ดึกสุดนะฮะเป็นคู่บิ๊กแมตช์เมื่อคืนนี้เลยนะครับก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกคู่ของเชลซีกับแมนซิตี้บินนี้ครับผมเลือกให้ต่อแมนซิตี้ไปที่ราคาครึ่งควบลูกและคู่นี้ก็กินมาครึ่งหนึ่งนะครับสรุปภาพรวมบอลเต็งทั้งสองตัวกินเต็มมาหนึ่งตัวกินครึ่งมาหนึ่งตัวก็เรียกได้ว่าพอหอมปากหอมคอเลยนะสำหรับเมื่อวานนะครับ ส่วนสเต็ปสามนะครับเมื่อวานมีหนึ่งชุดนะก็เสียดายนะฮะตายไปหนึ่งตัวตายคู่ของกาเซนเทปกับอิสตันบูลคู่นี้ผมเลือกวางสกอร์สูงไปนะส่วนอีกสองคู่ที่เหลือก็จะเป็นบราก้ากับบิเบาเนี่ยสองตัวนี้มาเต็มเลยนะครับก็น่าเสียดายสเต็ปชุดนี้นะนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุยกันใหม่ที่ทั้งบอลเต็งและบอลสเต็ปในค่ำคืนวันนี้นะครับและถ้าใดต้องการรับทั้งบินบอลเต็งและก็แนวทางสเต็ปก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามผมได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด หรือว่าที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code นะสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อสอบถามทัศนะตัว วี วี ไอ พี กันได้นะครับและผลฟุตบอลวันที่หน้าช่องทั้งสี่คู่ที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับคู่แรกครับกาเซนเทปเสมอกับอิสตันบูลบูเชกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งคู่นี้ผมเลือกให้ต่ออิสตันบูลไปที่ราคาปอปอคู่นี้เสียครึ่งหนึ่งนะครับคู่ที่สองครับแท็บซอนสปอร์เอาชนะกิริซันสปอร์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกให้ต่อแท็บซอนสปอร์ไปนะก็คู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่สามครับซันตาคาร่าแพ้ให้กับสปอร์ติ้งบาก้าไปด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกให้ต่อสปอร์ติ้งบราก้าไปคู่นี้กินเต็มนะครับและก็คู่ วี วี ไอ พี นะครับเชลซีแพ้ให้กับแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ คู่นี้ก็กินมาครึ่งหนึ่งนะครับเนื่องจากผมให้ต่อแมนซิตี้ไปที่ราคาครึ่งควบลูก ภาพรวมเมื่อวานที่หน้าช่องทั้งสี่คู่นะฮะเสียครึ่งไปหนึ่งคู่กินครึ่งไปหนึ่งคู่แล้วก็กินเต็มมาสองคู่ที่หน้าช่องก็ถือว่าอยู่ในแดนบวกนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกลาลีกาสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่างเอลเช่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลต้า บีโก้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามมาร์ติเนสบาเลโรจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเอลเช่รั้งอันดับที่ ยี่สิบ อยู่บ๊วยของตารางตอนนี้เลยนะ แข่งไปแล้ว สิบห้า นัดนะครับยังไม่ชนะใครนะ เสมอ สี่ แพ้ไป สิบเอ็ด เกม ยิงได้ สิบ เสียไป สามสิบสาม ประตูมีอยู่ สี่ คะแนนเพียงเท่านั้น ส่วนฝั่งเซลตาบีโกอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด แข่งไปแล้ว สิบห้า นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ไป แปด เกม ยิงได้ สิบห้า เสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตูมีอยู่ สิบสาม คะแนนนะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งสองทีมนะอยู่โซนท้ายตารางทั้งคู่เรียกได้ว่าอยู่ในสามอันดับล่างของตารางแต่ว่าคะแนนค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควร ซึ่งเซลตาบีโกมีคะแนนมากกว่าเอลเช่อยู่ที่ เก้า คะแนนด้วยกันนะนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอลเช่เก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งเซลตาบีโกเก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเป็นเซลตาบีโกเปิดบ้านเอาชนะเอลเช่ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับ ฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอลเช่ชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เอลเช่ครับแพ้กับเซลดาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ซึ่งเป็นเกมโคปาเดเลนะครับผลประกอบการของเอลเช่นับเพียงแค่สี่เกมนะครับเอลเช่พาทำเงินไปหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งเซลตาบิโก้ฟอร์มห้านัดหลังสุดเซลตาบิโก้ชนะไปสองแล้วก็เสมอไปสามเกมซึ่งในรอบห้าเกมที่ผ่านมาเซลตาบิโก้ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เซลตาบิโก้เสมอกับเอสปันยอนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งนะครับซึ่งราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเซลตาบิโก้ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับถ้าเป็นราคาครึ่งลูกเนี่ยถ้าเราไปลองฝั่งเอลเช่นะครับเอลเช่พาทำเงินอยู่ที่สองเกมแล้วก็พาลบไปสามเกมนะครับแต่ว่าถ้าเราไปต่อฝั่งเซลตาบิโก้ในรอบห้าเกมที่ผ่านมานะครับเซลตาบิโก้พาทำเงินไปหนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปถึงสี่เกมจากการต่อราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาณตอนนี้เป็นราคาไหลลงมาแล้วนะครับเป็นเซลตาบิโก้ต่ออยู่ที่ราคาปอๆละนะครับถ้าเราไปลองฝั่งเอลเช่ราคาน้ำอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสอง แต่ว่าถ้าเราไปต่อฝั่งเซลตาราคาน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับก็คู่นี้น่าสนใจทั้งราคาแรกแล้วก็ราคาที่สองที่เป็นราคาเซลตาบิโก้ต่อที่ราคาครึ่งลูกดูทรงแล้วคู่นี้ราคาก็น่าจะไม่ไหลไปมากกว่านี้แล้วนะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าจะมองหาทีมทำกำไรนะส่วนตัวผมยังมองว่าเกมนี้เนี่ยทั้งสองทีมถือว่าเป็นสองทีมที่ผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีแต่ในช่วงหลังครับเซลตาบิโก้เริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วหลังจากที่ กลับมาเตะหลังศึกฟุตบอลโลกเนี่ยเซลตาบิโก้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะสามเกมหลังสุดในลีกนะครับเซลตาบิโก้เสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็บอลถ้วยโคปาเดเลเซลตาชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งถ้าว่ากันตามฟอร์มแล้วเนี่ยเซลตามีฟอร์มที่ดูดีกว่าเอลเช่อย่างเห็นได้ชัดเจนซึ่งต้องบอกว่าเอลเช่ณชั่วโมงนี้สภาพจิตใจผมมองว่าก็ยังคงย่ำแย่ต่อเนื่องเนื่องจากผ่านมาสิบห้าเกมเอลเช่ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับแล้วก็มีอยู่เพียงแค่สี่คะแนนสิบห้าเกมในลีกเอลเช่เสียไปถึงสามสิบสามลูกเรียกได้ว่าเกมรับว่ามีปัญหาแล้วเกมรุกก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันเลยนะครับถ้าจะมองหาทีมทำกำไรนะส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้เนี่ย ฝั่งทีมเยือนมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บ สาม แต้มได้โดยเฉพาะทีมอย่างเซลตา บีโก้ที่มีศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างยาโกอาสปาร์ที่ลงเล่นฤดูกาลนี้แล้วก็กดไปได้ เจ็ด ประตูเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้อาสปาร์ก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีพอสมควรนะครับด้วยเกมรุกที่เฉียบคมกว่าก็เกมรับที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เซลต้า บีโก้และสกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าเซลต้า บีโก้จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับไปกันที่ศึกฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี ทเวนเต้ เจอกับ เอฟ ซี เอ็มเอ็น นะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเดอะโกสเวสเต้จะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้าน เอฟ ซี ทเวนเต้ อยู่อันดับที่ ห้า แข่งไปแล้ว สิบสี่ นัดชนะไป แปด เสมอ สาม แพ้ไป สาม เกมยิงได้ ยี่สิบสี่ เสียไป เก้า ประตูมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนส่วนฝั่งเอ็มเอ็นครับอยู่อันดับที่ สิบหก แข่งไปแล้ว สิบสี่ นัดชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ไป เจ็ด เกมยิงได้ สิบสาม เสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตูมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนนะครับ สถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับทเวนเต้เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอกัน สอง นัดแล้วก็เป็นเอมเมนครับเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่เอมเมนครับเปิดบ้านแพ้ให้กับทเวนเต้ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูหนึ่งเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับทเวนเต้เก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ทเวนเต้ครับแพ้กับอารันซูเน่ไปด้วยสกอร์ สามประตูสอง ซึ่งเกมนี้เป็นเกมกระชับมิตรนะครับผลประกอบการของทเวนเต้ในรอบ ห้า เกมที่ผ่านมาทเวนเต้พาทำเงินไปที่ หนึ่ง เกมพาลบไป สาม เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งเอมเมนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเอมเมนชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เอมเมนครับแพ้ให้กับเฟนูดไปด้วยสกอร์ ห้าประตูศูนย์ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมกระชับมิตรเช่นเดียวกันนะผลประกอบการของเอมเมนในรอบ ห้า เกมที่ผ่านมาเอมเมนพาทำเงินไปที่ สี่ เกมพาลบไป หนึ่ง เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะแรกเริ่มเดิมทีเป็นราคาที่เจ้าบ้าน เอฟ ซี ทเวนเต้ต่ออยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูก แต่ว่าบางสำนักนะครับก็เปิดไปที่ทเวนเต้ต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับซึ่งจากราคาครึ่งควบลูกใน ห้า เกมหลังสุดนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งทเวนเต้ ผลงานที่ผ่านมาทเวนเต้พาทำเงินไปที่ สาม เกมแล้วก็พาลบไป สอง เกมนะครับส่วนฝั่งเอเมนถ้าเป็นรองราคาครึ่งควบลูกผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมาเอเมนพาทำเงินไปที่ หนึ่ง เกมแล้วก็พาลบไป สี่ เกมเลยนะครับซึ่งในราคาณตอนนี้นะครับเป็น เอฟ ซี ทเวนเต้ไหลไปที่ต่อที่ หนึ่ง ลูกแล้วนะถ้าเราไปต่อฝั่งทเวนเต้ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า แต่ว่าถ้าเราไปลองฝั่งเอเมนราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด นะครับซึ่งคู่นี้ก็น่าสนใจนะเนื่องจากผลงานของทั้งสองทีมนี้เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันครับผลงานบนตารางคะแนนนะแน่นอนครับทเวนเต้ผลงานค่อนข้างจะดูดีทเวนเต้เก็บไปถึง ยี่สิบเจ็ด แต้มจากการลงเล่นไปที่ สิบสี่ เกมนะครับถ้าไปเจาะลึกถึงฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับทเวนเต้ลงเล่นในบ้านไป เจ็ด เกมนะฮะชนะไปถึง หก แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมโดยที่ในรอบ เจ็ด เกมที่ทเวนเต้ได้เล่นในบ้านทเวนเต้ไม่เคยแพ้ใครเลยแล้วก็ยิงได้ สิบเก้า เสียไปเพียงแค่ สอง ประตูจากการเล่นในบ้านเพียงเท่านั้นเองนะครับส่วนฝั่งเอเมนครับอยู่อันดับที่ สิบหกเนี่ยลงเล่นเป็น สิบสี่ นัดมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนเพียงเท่านั้น แล้วก็ถ้าเราไปดูสถิติเกมเยือนของเอเมนก็ถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่หลังจากที่ลงเล่นเกมเยือนไปแล้วเจ็ดนัดเนี่ยชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงหกเกมนะครับเกมเยือนของเอเมนยิงได้ห้าเสียไปถึงสิบเจ็ดประตูซึ่งผลงานทั้งเกมเหย้าเกมเยือนของทั้งสองทีมนี้สวนทางกันอย่างมากเลยนะครับฉะนั้นคู่นี้นะส่วนตัวผมยังชอบฝั่งบอลต่ออย่างทเวนเต้เชื่อว่าวันนี้ครับทเวนเต้ในบ้านอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งเม็ดน่าจะมีนะทีนี้ต้องไปดูกันนะว่าวันนี้ เอฟ ซี ทเวนเต้จะกดเม็ดที่สองได้เมื่อไหร่เพียงเท่านั้นเองคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ เอฟ ซี ทเวนเต้ไปรอลุ้นเม็ดที่สองโดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าทเวนเต้จะเอาชนะเอมเมนไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับไปกันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกก็จะเป็นคู่ระหว่างเบนฟิก้าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์ติโมเนนเซ่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอดารุสนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเบนฟิก้าอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะสิบสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สามสิบเจ็ดเสียไปสิบประตูมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนส่วนฝั่งปอร์ติโมเนนเซ่อยู่อันดับที่แปดแข่งไปแล้วสิบสี่นัด ชนะไปหกเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ดเกมยิงได้สิบสามเสียไปสิบหกประตูมีอยู่สิบเก้าคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันนะครับก็เป็นฝั่งเบนฟิก้าทำผลงาน head to head ได้ดีกว่านะในรอบห้าเกมที่ผ่านมาเบนฟิก้าชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็เป็นฝั่งปอร์ติโมเนเซ่ชนะไปได้หนึ่งเกมนะครับโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่เบนฟิก้าบุกไปเอาชนะปอร์ติโมเนเซ่มาได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบนฟิก้าเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เบนฟิก้าแพ้ให้กับสปอร์ติ้งบราก้าไปด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ซึ่งถ้าเรามามองถึงผลประกอบการของเบนฟิก้านะในรอบห้าเกมที่ผ่านมาเบนฟิก้าพาลบทั้งห้าเกมเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับปอร์ติโมเนเซ่ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ปอร์ติโมเนเซ่แพ้กับคาซาเพียไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของปอร์ติโมเนเซ่ในรอบห้าเกมที่ผ่านมาปอร์ติโมเนเซ่พาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าต่ออยู่ที่ราคาสองลูกควบนะครับถ้าเรามาดูผลงานของทั้งสองทีมจากราคาสองลูกควบเนี่ยถ้าเป็นฝั่งเบนฟิก้าเป็นฝ่ายต่อผลงานที่ผ่านมาจากห้าเกมหลังสุดเบนฟิก้าพาทำเงินจากราคานี้ไปที่สองเกมแล้วก็พาลบไปสามเกมส่วนฝั่งปอร์ติโมเนเซ่นะครับนับเพียงแค่สามเกมย้อนหลังนะปอร์ติโมเนเซ่พาทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็พาลบไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งราคาณปัจจุบันตอนนี้ก็ยังคงเป็นเบนฟิก้าต่ออยู่ที่ราคาสองลูกควบถ้าเราไปต่อฝั่งเบนฟิก้าราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า แต่ว่าถ้าเราไปลองฝั่งปอร์ติโมเนเซ่ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าอาจเป็นสองทีมที่ผลงานค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะช่วงหลังครับถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าว่ากันตามฟอร์มปัจจุบันเนี่ยแน่นอนครับช่วงหลังเบนฟิก้าถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกนะหลังจากที่ผ่านศึกฟุตบอลโลกมาเนี่ยบอลลีกและบอลถ้วยภายในประเทศเริ่มกลับมาเตะเบนฟิก้า ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับมีเกมที่เสมอกับโมไลเลนเซ่เกมในลีกครับเสมอกันไปที่ หนึ่งหนึ่ง และเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เบนฟิก้าแพ้กับบาก้าไปถึง สามศูนย์ เรียกได้ว่าเกมนี้ก็ผิดคาดเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนปอร์ติโมเนเซ่ก็ยังคงทรงเดิมหลังจากที่ผ่านพ้นศึกฟุตบอลโลกมาในเกมบอลภายในประเทศนะครับทั้งบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกเนี่ยปอร์ติโมเนเซ่ลงแข่งไปอย่างละหนึ่งนัดแล้วก็แพ้มาทั้งสองเกมเลยนะครับฉะนั้นครับถ้าวัดกันที่ฟอร์มณชั่วโมงนี้นะครับเจ้าบ้านก็ถือว่ายังมีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนะนะครับแต่ว่าเกมนี้เบนฟิก้าจะได้เล่นในบ้านนะครับผลงานของเบนฟิก้าจากการลงเล่นในบ้านเป็นทั้งหมดเจ็ดนัดในฤดูกาลนี้นับเฉพาะผลงานในลีก เบนฟิก้าชนะไปที่เจ็ดเกมเลยนะครับแล้วก็ยิงได้ยี่สิบหกเสียไปเพียงแค่หกประตูส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับปอร์ติโมเนเซ่ลงเล่นเกมเยือนไปแล้วหกนัดชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสามเกมยิงได้หกเสียไปเจ็ดประตูถือว่าผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่คู่นี้ครับจากกำแพงที่ตั้งไว้นะครับเป็นเจ้าบ้านเบนฟิก้าต่ออยู่ที่ราคาสองลูกควบถ้าเป็นผลงานปกตินะนะครับผมมองว่าราคานี้จะไม่แพงเลยนะครับแต่ว่าถ้าว่ากันในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันตอนนี้เบนฟิก้าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มฝืดจัดจาก rate นี้เนี่ยผมมองว่ามันแพงไปนิดนึงนะนะครับเชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านเบนฟิก้าจะเก็บสามแต้มไปได้แต่คาดว่าวันนี้เบนฟิก้าจะยิงไม่ทะลุเป้าและสกอร์ที่คาดการณ์นี้คาดว่าปอร์ติโมเนเซ่จะแพ้เบนฟิก้าไปที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งหรือว่าสองประตูต่อศูนย์ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับไปกันที่ศึกลาลีกาสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่างไอ้ค้างคาวบาเลนเซียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาดิชนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเดอเมสเตยาจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบาเลนเซียรั้งอันดับที่สิบแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะห้าเสมอสี่แพ้ไปหกเกมยิงได้ยี่สิบสามเสียไปสิบเจ็ดประตูมีอยู่สิบเก้าคะแนนส่วนฝั่งกาดิชครับอยู่อันดับที่สิบเก้าอยู่รองบ๊วยของตารางแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะสองเสมอหกแพ้ไปเจ็ดเกมยิงได้สิบเสียไปยี่สิบเจ็ดประตูมีอยู่สิบสองคะแนนนะครับ สถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาเลนเซียชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสามนัดแล้วก็เป็นฝั่งกาดิชชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันก็เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับเป็นบาเลนเซียเปิดบ้านเสมอกับกาดิชไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาเลนเซียเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่บาเลนเซียครับเล่นเกมโคปาเดเลนะครับบุกไปเอาชนะ ซี เอฟ ลานูเซียไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ผลประกอบการของบาเลนเซียนับเพียงแค่สี่เกมบาเลนเซียพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งกาดิซฟอร์มห้านัดหลังสุดกาดิซชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่กาดิซครับเปิดบ้านเสมอกับอัลเมเรียไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของกาดิชในรอบห้าเกมที่ผ่านมากาดิชพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเด็ดราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านบาเลนเซียต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับราคาก็ค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยนะนะครับ ถ้าจากราคาหนึ่งลูกนะครับถ้าเราไปดูสถิติของฝั่งบาเลนเซียจากที่เคยต่อหนึ่งลูกเนี่ยบาเลนเซียห้าเกมหลังสุดไม่สามารถพาทำเงินเลยนะมียกไปทั้งสามเกมแล้วก็พาลบไปสองเกมนะครับส่วนฝั่งกาดิชครับจากผลงานการลองหนึ่งลูกผลงานห้าเกมที่ผ่านมากาดิชพาทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็พาลบไปสองเกม ก็ถือว่าเป็นบาเลนเซียนะถ้า rate ราคานี้เนี่ยผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ซึ่งราคาณปัจจุบันตอนนี้นะครับเป็นบาเลนเซียยังคงต่อที่หนึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งบาเลนเซียราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า แต่ว่าถ้าเราไปลองฝั่งกาดิชราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าจะมองหาทีมทำกำไรนะส่วนตัวผมยังมองไปที่เจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียด้วยผลงานที่ผ่านมาครับบาเลนเซียเล่นในบ้านก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีผลงานการเล่นในบ้านที่ ถึงกับไม่ดีมากแต่ก็ยังมีทรงอยู่นะหลังจากที่ลงเล่นในบ้านไปแล้วแปดนัดชนะไปสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมยิงได้สิบห้าเสียไปเจ็ดประตูถือว่าเป็นผลงานที่ไม่เลวสำหรับบาเลนเซียนะครับส่วนฝั่งกาดิซเกมเยือนก็ไม่ค่อยจะสู้ดีหลังจากเกมเยือนของกาดิซทั้งหมดเจ็ดนัดนะฮะชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสี่เกมยิงได้แค่สี่ประตูแล้วก็เสียไปถึงสิบสามประตูฉะนั้นเกมนี้กาดิซเป็นเกมยากอีกหนึ่งเกมนะที่จะมายันเสมอกับบาเลนเซียได้นะครับ และถ้าเราไปย้อนดูเกมเย่าล่าสุดในลีกของบาเลนเซียนะก็จะเป็นเกมที่บาเลนเซียนะฮะเอาชนะเรอัลเบติสไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีของบาเลนเซียฉะนั้นครับจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นบาเลนเซียต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะส่วนตัวผมมองว่าสามแต้มวันนี้บาเลนเซียไม่น่าพลาดและเกมนี้ก็จะได้ลุ้นอยู่สองอย่างก็คือไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ๊ยนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บาเลนเซียไปรอลุ้นเม็ดที่สองและสกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าบาเลนเซียจะเอาชนะกาดิชไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์หรือว่าสามประตูหนึ่งฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับแมนยูครับอยู่อันดับที่สี่นะครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้ไปสี่เกมยิงได้ยี่สิบเจ็ดเสียไปยี่สิบประตูมีอยู่สามสิบห้าคะแนนส่วนฝั่งเอเวอร์ตันรั้งอันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วสิบแปดนัดชนะสามเสมอหกแพ้ไปเก้าเกมยิงได้สิบสี่เสียไปยี่สิบสี่ประตูมีอยู่สิบห้าคะแนนนะครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head เนี่ยก็ค่อนข้างจะสูสีนะแมนยูชนะไปได้สองครั้งเสมอกันสองครั้งแล้วก็เป็นเอเวอร์ตันชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านแพ้กับแมนยูไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งนะครับ และความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก วันนี้ก็รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งแมนยูก็จะมีเพิ่มเติมก็จะเป็นดอนนี่ฟันเดเบกที่เจ็บเข้ามาหนึ่งรายหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเอ็กเซลโตเซเบ้เจ็บอยู่ก่อนแล้วหนึ่งคนนะครับส่วนในรายของเจเดอนซันโชก็กลับมาซ้อมกับทีมแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวต้องไปรักษาสภาพจิตใจที่ประเทศฮอลแลนด์นะณชั่วโมงนี้นะครับกลับมาซ้อมกับทีมละแต่ว่าเป็นการกลับมาซ้อมแบบยังแยกซ้อมเดี่ยวอยู่นะครับซึ่งเจดอนซานโชเองก็ยังคงต้องรออีกพักหนึ่งนะครับกว่าที่จะฟิตเต็มถังนะครับส่วนในรายของอองโตนี่มาซิยาวกับแอนโทนีเนี่ยก็ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ถ้าเช็คความฟิตผ่านก็น่าจะมีชื่อลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเอริกเทนฮากจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาวิดเดเคอาแนวรับสี่คนวันนี้คาดว่าจะ rotation นะครับฝั่งขวาคาดว่าจะเป็นอารอนวันบิสกาหรืออาจจะเป็นเดียโก้ดาโลก็ได้นะคู่เซนฮาวันนี้คาดว่าจะเป็นลิซันโดมาติเนสจะลงเล่นกับลาเฟลวาราน ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะใช้ไทเรลมาเลเซียนะครับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะเป็นกาเซมิโร่จะลงเล่นคู่กับคริสเตียนอิริกเซนสามในลูกวันนี้คาดว่าจะใช้มาคัตแรดฟอร์ดบูโน่เฟรนเดสแล้วก็แอนโทนีนะครับซึ่งถ้าแอนโทนีเนี่ยเช็คความฟิตได้ผ่านก็น่าจะเป็นโอกาสของอาเรียนโดกานาโชอาจจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้คาดว่ายังคงจะใช้แอนโทนีมาซิยาลจะลงหน้าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดช่วงนี้แฟรงค์แลมพาร์ดก็ยังคงเก้าอี้ร้อนอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับวันนี้เอเวอร์ตันก็จะมีข่าวดีก็ตรงที่จะได้อามาดูโอนาน่ามิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมเนี่ยจะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนนักเตะที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ยังคงจะเป็นเจมส์การ์เนอร์ไมเคิลคีนและก็แอนดรอสทาวเซนนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะวางระบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูก็ยังคงจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแนวรับสามคนนะครับก็จะมีเบนกอตฟี่คอนเนอร์โคอาดี้แล้วก็เจมส์ทาคอฟสกี้นะครับตรงกลางห้าคนเนี่ยริมเส้นฝั่งขวาคาดว่าจะเป็นนาธานเพเทอร์สันฝั่งซ้ายคาดว่าจะเป็นวิทลี่ไมโคเลนโก ตรงกลางสามคนก็จะมีอิลิซากานาเกอามาดูโอนาน่าแล้วก็อเล็กซ์อิวบีนะครับคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเดมไรเกจะลงเล่นคู่กับโดมินิกคาร์เวิร์ตเลวินนะครับซึ่งสำหรับ line up นะครับผมก็แนะนำว่าให้ทุกๆท่านนะเช็ค line up ก่อนเตะอีกครั้งนึงว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยจะมีการ rotation มากกว่านี้อีกไหมนะครับ ซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับบางสำนักนะราคาเปิดไปที่ลูกควบเลยนะราคาณตอนนี้นะครับไหลไปที่แมนยูต่อที่ลูกครบแล้วนะถ้าเราไปต่อฝั่งแมนยูราคาน้ำจะที่ สองจุดศูนย์หก แต่ว่าถ้าเราไปลองฝั่งเอเวอร์ตันราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับคู่นี้ก็ผมย้ำอีกครั้งนึงว่าให้เช็คราคาไหลอีกรอบกับเช็ค line up อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะอยู่ทางไหนหรือจะไปทางไหนดีนะครับซึ่งคู่นี้จะเป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code สแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ ทั้ง ห้า คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และทั้ง ห้า คู่ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับเอลเช่กับเซลต้า บีโก้คู่นี้เลยเปิดมาเป็นเซลตาต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอต่อไปที่เซลตาคู่ที่สองครับทเวนเต้กับเอมเมนนะครับคู่นี้เลยเปิดมาเป็นทเวนเต้ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ทเวนเต้คู่ที่สามครับเบนฟิก้ากับปอร์ติโมเนนเซ่คู่นี้เลยเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเบนฟิก้าต่ออยู่ที่ราคาสองลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ปอร์ติโมเนนเซ่คู่ที่สี่ครับบาเลนเซียกับกาดิชคู่นี้เลยเปิดมาเป็นบาเลนเซียต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บาเลนเซียและคู่ที่ห้าครับแมนยูกับเอเวอร์ตันคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้คู่นี้เนี่ยผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเน็ตน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่ ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code สแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอทัศนะและตัวทีเด็ด วี วี ไอ พี กันได้นะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งมาได้ สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ